ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นานด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ดสามตัวตรงกับวิเคราะห์บอลนี้บอลวันนี้บอลสเต็ปสามวันที่ เก้า มีนาคม สองห้าหกห้า วันนี้น้าโต๊ดหยิบบอลมาให้ลงทุนกันถึง สาม คู่เลยนะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างเรอัล มาดริดพบกับปารีส แซงต์ แชร์กแมงส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ระหว่างแมนซิตี้พบกับสปอร์ติ้ง ลิสบอนส่วนอีกหนึ่งคู่คู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่างปอร์โต้พบกับโอลิมปิก ลียงนะครับ ก่อนจะไปฟังน้าโต๊ดวิเคราะห์สามคู่นี้น้าโต๊ดขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนี้เป็นคู่ระหว่าง ลิเวอร์พูลพบกับอินเตอร์มิลานน้าโต๊ดให้อยู่ต่อลิเวอร์พูลไปที่หนึ่งลูกแหมลิเวอร์พูลยิงไม่ได้เลยนะครับกับโดนยิงเอง ไปที่หนึ่งลูกก็ตายไปนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ระหว่าง สวอนซีกับฟูแล่มนะครับ น้าโต๊ดก็ให้อยู่รองไปที่สวอนซีครึ่งลูกผลสกอร์จบลงฟูแล่มยิงไปห้าประตูต่อหนึ่งก็ตายไปนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธพบกับปีเตอร์โบโลน้าโต๊ดก็ให้อยู่ต่อไปทางบอร์นมัธที่หนึ่งลูกนะครับ ก็ผลสกอร์ออกมายิงไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ตายไปนะครับสำหรับสามคู่นี้ที่น้าโต๊ดให้ไปเมื่อวานแต่คู่ วี ไอ พี น้าโต๊ดแตกสองคู่นะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างลูตันทาวน์น้าโต๊ดให้อยู่รองไปทางราคาปปก็แตกไปนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ระหว่างมิววอร์น้าโต๊ดก็ให้อยู่รองไปราคาปปก็แตกไปนะครับถ้าท่านไหนอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่มีบอลแตกๆแบบนี้ทุกวันให้แอดไลน์มาหาน้าโต๊ดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังวิเคราะห์คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่าง เรอัล มาดริดพบกับปารีส แซงต์ แชร์กแมงฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดที่ผ่านมา เรอัล มาดริดชนะห้าเสมอสองแพ้ไปสามเกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มโดยรวมของทีมเจ้าบ้านกันเลยนะครับฟอร์มการฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเรอัล มาดริดกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในห้านัดที่ผ่านมาของเรอัล มาดริดชนะสี่ เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อของฝั่งทีมเยือนกันเลยนะครับ ทีมเยือนปารีส แซงต์ แชร์กแมงฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามแพ้สองเกมนะครับในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับนีซมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของ ทีมเยือนกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของ ปารีส แซงต์ แชร์กแมงชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ สำหรับคู่นี้ น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านแล้วกัน ไอ เรอัล มาดริดนะครับ สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านเรอัล มาดริดที่ราคาเสมอนะครับน้าโต๊ดคิดว่าปารีสเอ้ยไม่ใช่เรอัล มาดริด เรอัล มาดริดแม่ลิ้นติดอีกแล้วนะครับขอโทษที เรอัล มาดริดเอาแน่ครับสำหรับคืนนี้เดี๋ยวเราไปฟังอีกคู่กันเลยนะครับอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับสปอร์ติ้ง ลิสบอนฟอร์มการเจอกันในสิบนัดที่ผ่านมาเลย แป๊บหนึ่งนะครับน้าโต๊ดเปิดผิดหน้าแหมขอโทษจริงๆ การเจอกันของทั้งสองทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะ ไปถึงสองเกมแพ้ไปสองเกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นของแมนซิตี้ฟอร์มการเล่นในห้านัดที่ผ่านมาชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันฟอร์มการเล่นในห้านัดที่ผ่านมาชนะสี่ แพ้หนึ่งเกมนะครับนัดล่าสุดได้ไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลยนะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่าง ทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอเอ้ยชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นนอกบ้านของทีมเยือน สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทาง ทีมเยือนและกันที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้าโต๊ดคิดว่า แมนซิแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงไม่เกินแต้มต่อแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปคู่สุดท้ายกันเลยนะครับคู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่างปอร์โต้พบกับโอลิมปิก ลียง ฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมเพิ่งเจอกันมาแค่หกเกมล่าสุดนะครับ ปอร์โต้ชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมกันเลยฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมปอร์โต้ฟอร์มการเล่นในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของ ทีมเจ้าบ้านนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลยนะครับ ฝั่งทีมเยือนของลียงฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปเอาชนะ ลอลอลิยองอะไรกันไม่รู้อ่านไม่อ่านยากจริงๆนะครับเอาชนะไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านกันเลยฟอร์มการเล่นนอกบ้านของลียง เอาชนะไป สองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทาง น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทางปอร์โต้นะครับทีม ปอร์โต้ที่ราคาต่อครึ่งลูกนะครับน้าโต๊ดคิดว่าเอาอยู่แน่นอนสำหรับคู่นี้ สำหรับสามคู่นี้ถ้าท่านไหนชอบก็จัดขัดก็สวนถ้าท่านไหนอยากได้นอกเหนือจากสามคู่นี้น้าโต๊ดมีกลุ่ม วี ไอ พี มองมุมล่างด้านล่างหน้าจอแล้วแอดมาหาน้าโต๊ดกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้าโต๊ดกันด้วยนะครับก่อนจะจบคลิปไปขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆโชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับ